สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกท่านนะคะ ทุกๆ ที่เลย วันนี้ล่าจะทำปลาแซลมอนนะคะ ปลาเกลือนะคะ ปลานี้ล้างแล้ว แล้วก็ล่าหมักเกลือไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ปลาแซลมอนนี้สามารถทานดิบได้นะคะ อร่อยมาก ทุกคนเขาจะทำแบบกินดิบ กินกับ กินตำซั่ว กินกับขนมจีน ทำซูชิ ได้หลายอย่างค่ะ อร่อยมากค่ะ ราคาก็จะแพงนิดนึง แต่ที่เมืองนอกนี้ก็ ชิ้นนี้ถ้าเป็นเงินไทยนะคะ ตกอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ จะใหญ่มาก อร่อยมากค่ะ อันนี้จะเป็นของ Made in Finland นะคะ ปลาแซลมอนของฟินแลนด์เองเลย ไม่ได้มาจากต่างประเทศ เรามาดูกันนะคะว่าล่าจะทำวิธีทำแบบไหน เชิญชมค่ะ หัวหอมนะคะ วิธีการทำปลาเกลือนะคะ จะแล่บางๆ ค่ะ ทานกับขนมปังหรือว่าทานกับส้มตำแซ่บเวอร์ Maista. แล้วก็ใส่เกลืออีกนะคะ ล่าใส่ไม่เยอะ แต่วิธีทำจบตอนก็ต้องใส่อีกนะคะ แล้วก็จะใส่หอมหัวใหญ่ระหว่าง บีบซิตรูนะเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่พิธีรีตอง แต่สะอาดค่ะ ล้างมือแล้ว <laughs> ก็ใส่เกลืออีกรอบนะคะ ปลาเกลือนะคะ Mikä Suomi sanoi?
Graavilohi.
Joo, graavilohi. <laughs> Vaikea. <laughs> แล้วก็เราก็ใส่หอมหัวใหญ่ระหว่างปลาแล้วก็ซิตรูนะ มะนาวนะคะ จะทำให้เพิ่มรสชาติกลมกล่อม แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้สักพัก เราก็ออกมาทานได้เลย ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือว่าทานกับส้มตำได้เลยนะคะ Tämä Finland lohi.
Varmaan Norjan lohta.
Garlic.
Suomeen yleensä taitaa Norjasta tulla.
Garlic.
Suomalainen lohi on vielä kalliimpi.
ถ้าบ้านเราชิ้นขนาดนี้เท่าไหร่คะ ใครซื้อทานก็เม้นบอกล่าด้วยนะคะ ไปไทยล่าไม่ได้ซื้อทานเลย เพราะว่ารู้สึกว่าจะแพงอยู่ <laughs> ญาติเยอะ ถ้าซื้อปลาแซลมอนเลี้ยงก็คงจะไม่ไหว ใส่หัวหอมเยอะๆจะอร่อยนะคะ เราแช่ไว้แล้วก็รสชาติมันก็จะกลมกล่อม หนังนี้ต้มยำได้นะคะ หนังต้มยำได้ ต้มยำปลาแซลมอน ได้เยอะมาก คิดถึงลูกชาย ลูกชายชอบมาก ถ้าทำปลาเกลือนี่ โอ้ วุยวุยวุย โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จกรรมวิธีแล้วนะคะ ปลาเกลือค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวแช่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวเราจะทานให้ดูนะคะ มา มา มาทานด้วยกัน เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
มาเด้อจ้า มากินตำแซลมอนนำกันเด้อจ้า
มาค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้จะตำซั่วแซลมอนค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ วันนี้มีเครื่องเคียงก็มีแผ่นสาหร่าย แล้วก็ผักนะคะ ผักสลัดกรอบๆ ขอโทษนะคะ ดูมือ <laughs> ไปเก็บมูซิก้ามาใหม่ๆ ล้างแล้วค่ะ
จะได้อร่อยหน่อย ได้เลย
มา มา ห่อเลยพี่จูน
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ชิม
มานะคะ แซ่บๆ นำกันจ้า ยั่วๆ เลยค่ะ เป็นไง
อื้อหือ งาม
กินยั่วอีกแล้ว โอ้ คำตัดสวดเลยบ่
แซ่บ
แซ่บ จุกๆ เลยใช่ไหม มา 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 กินด้วยกันค่ะ กินเพื่อเด้อ กินเพื่อเด้อ
เพราะว่านึกได้ว่ามันต้องเป็นแบบยำตำใส่อย่างนี้มันจะได้อร่อย
เข้ากันเนาะ
หอมหัวแดง หอมแดง
เรียกแฟนคลับหน่อย
มันเข้ากันเนาะ อืม
หิว ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ถ้าเงียบๆคือ ขออนุญาตใช้มือ
ออกจากป่าบลูเบอร์รี่มาค่ะ ดำแต่สะอาดนะ โอ้ เหนียวพันยันไส้เลยค่ะ เส้นยาว
อร่อยมาก จะลองพันดู
ปลาแซลมอนจุกๆ ใส่หอมหัวใหญ่ด้วย
ใช่
มันจะเป็นเหมือนอะไรนะที่เผ็ดๆไหม
วาซาบิ
วาซาบิไหมนั่นแหละใส่หัวหอมไป คำใหญ่ตาสวด
อืม อืมเหมือนเรากินซูชิเลยอ่ะ
สวยไหมดีไหม
อืม มันเข้ากันมาก
ต้องขอบคุณยายแวะมาหาใช่ไหม
ได้ ต้องมีเพื่อนกิน
มาค่ะมาค่ะทานเผื่อนะคะ แฟนคลับ Laa laa ชีวิตต่างแดน
ตอนเช้าเข้าป่าตอนเที่ยงกินใช่ไหม ตอนเย็นต้องมีเพื่อน
เพิ่มพลัง
อ๋อสาหร่ายอร่อยมาก
อืม อันนี้เป็นข้าวจี่ ข้าวจี่ฟินแลนด์ ปีละกะ
อร่อยมาก
อร่อย กินแทนข้าว
ใช่ เขาเอาข้าวทำด้วยเนาะ
มือดำดำ <laughs> ดำบลูเบอร์รี่
ถ้าใส่ถุงมือน่ะไม่ค่อยถนัด ต้องตักมือเปล่าๆ มันจะได้เร็วกว่ากัน
โอเค เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อน เดี๋ยวมันจะยาวไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ให้กำลังใจ Laa laa ชีวิตต่างแดน แล้วก็ลูกสาวคนโตค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย กินต่อ <laughs>